สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ นี่เลยนะคะ รถก็เยอะมากมีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ วันนี้นะคะใครที่อยากได้รถตอนเดียวโฟวินนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ นี่สต็อกเติมมาเยอะมากเลยนะคะ มีทั้ง Toyota แล้วก็ Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็ Mitsubishi Titan นี่เลยค่ะ จอดเรียงรายอยู่เยอะมาก ลูกค้าคนไหนที่อยากได้รถนะคะ เอาไปใช้งานเข้าสวน สวนไร่สวนปาล์มสวนยางนะคะ สวนทุเรียนต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ ก็มาซื้อรถกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยได้นะคะ นี่จ้ะ ให้ดูกันแบบ สวยๆ ให้ดูทุกคันเลยนะคะ อยากได้รถคันไหนก็สอบถามน้องฝนได้นะคะ นี่มีทั้ง Mitsubishi Titan Isuzu D-Max นะคะ แต่งออฟโรดแต่งโฟวิน มีมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้น ใส่กันชนหลัง ใส่บันได ใส่ซุ้มโป่งล้อ ให้ครบพร้อมที่ลากจูงให้เลยนะคะนี่ ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามน้องฝนได้นะคะ รถมีให้เลือกหลายสีหลายคันเลยนะคะ หลายรุ่นหลายสไตล์เลยนะคะนี่จ้ะ ใครที่อยากได้รถนะจ๊ะก็สอบถามมาได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรถคอกนะคะก็มีค่ะ นี่ รถคอกรั้วเพารอยนะคะ เอ้ย บรรทุกหนักได้ สี่ถึงห้า ตันเลยนะคะ สวยมากมีทั้ง Toyota Revo และ Isuzu D-Max นะคะ ต่อต่อค่ะ นี่เลยนะคะ มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ นี่ สนใจคันไหนก็สอบถามได้นะคะ นี่ค่ะ หรือว่าใครที่อยากได้รถตอนเดียวตู้ทึบเชิงพาณิชย์นะคะ ก็มีค่ะ หรือว่ารถห้องเย็นก็มีนะคะ มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ นี่จ้ะ มีทั้ง Toyota Revo และ Isuzu D-Max นะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนก็เข้ามาสอบถามได้ ลมดีลมแรงมากค่ะ นี่เลยนะคะ สต็อกของเราเยอะมากจริงๆค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสน กว่าเท่านั้นนะคะ ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคะ จุกๆกันไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ สต็อกเยอะมาก คอกรั้วก็มีนะคะ คอกรั้วก็บรรทุกหนักได้ สี่ถึงห้า ตันเหมือนกันเลยค่ะ นี่ รถสวยๆ งามๆนะคะ ลูกค้า สีเทาดำ สีขาว มีให้เลือกครบเลยค่ะ ความสูงของคอกก็จะอยู่ที่ อ่า สิบชั้นครึ่ง นะคะ สิบชั้นครึ่งนะจ๊ะ รถสวยงามนะคะ ตามท้องเรื่อง อยากได้คันไหนก็สอบถามได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จองวันนี้รับสิทธิพิเศษไปเลยนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีสองครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ และมีส่วนลดมากกว่า ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้าประวัติดีก็จะได้ในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ สนใจก็เข้ามาสอบถามได้นะคะ โทรหาน้องฝนเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ โทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ หรือว่าโทรหาน้องฝน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ โทรได้เลยค่ะ